โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาทีอีกครั้งแล้วนะฮะ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานเลยนะครับ ก็ ผมมีข่าวมาจะจะทุย <coughs> โทษนะครับ ผมมีข่าวจะมาบอกครับ ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่ผมไปดูจากเว็บ แล้วก็สืบดูจากหนังฝรั่งแล้วก็หนังที่ผมดูเองนะฮะ มันเป็นไปได้นะฮะ อ่า สงสัยกันไหมว่าหนังเลยนะฮะ ท่านน่าจะเคยดูนะฮะ น่าจะเคยดูกันที่โรงแล้ว ไม่แน่ก็ดูตามวงเว็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นั่นก็คือ Resident Evil The Final Chapter หรือ Resident Evil เอาอวสานผีชีวะนั่นแหละครับ ก็ทำไมผมถึงมาพูดถึงเรื่องนี้ ถ้าท่านสังเกตในหนังดีๆนะครับ ถ้าท่านสังเกตตอนจบดีๆนะฮะ ถ้ายังไม่ได้สังเกตออกจากคลิปผมไปดูได้เลยฮะ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะฮะ มันจะมีแนวโน้มว่าไม่ใช่ Final Chapter ฮะ ไม่ใช่ภาคจบ จะมีต่อฮะ ก็อย่างเช่นเกม Final Fantasy ดูดิ Final Fantasy สี่ Final Chapter ภาคสุดท้าย เป็นไง สุดทงสุดท้าย ไม่มีมา Sister Location อีก โอเค ก็เป็นภาพที่ผมแคปไว้นะฮะ นั่นก็คือนี่ ไม่รู้ว่าคืออะไร สังเกตดีๆฮะ มันจะมีฉากหนึ่งที่อลิสขับกลับเมืองนะฮะ แล้วก็จะเจอเงา แล้วเสียงประหลาดนะฮะ แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่อลิสมองกระจกนะฮะ แล้วเจอเจ้านี้ฮะ ใช่ฮะ คุณมองไม่ผิด ผมว่านะ ไอ้จุดจุดเนี้ยนะ มันน่าจะเป็นแบบจุดรวมแบบภาคต่อแน่เลย เชื่อผมป่ะ มันน่าจะเป็นจุดแบบภาคต่อเลยนะครับผม ก็ มันบอกอลิสบอกว่า เอ้ย ตอนกำลังขับรถอะ บอกว่างานของฉันยังไม่จบ ผมว่าต้องมีภาคต่อนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ ผมว่าน่าจะมีภาคต่อนะ ไอ้นี่คือความคิดส่วนตัวของผมนะ คนอื่นผมไม่รู้ ไม่รู้แล้วคิดกันยังไงแต่ ผมดูแล้วผมคิดส่วนตัวนะว่า มันน่าจะมีภาคต่อนะครับ ไอ้นี่ผมสปอยเลยนะ น่าจะมีภาคต่อ แต่ไม่รู้ออกในไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ คือมันว่า Resident Evil เจ็ด หรือเปล่าวะ The Final Chapter เออ เจ็ดนั่นแหละ เจ็ดนะมั้ง น่าจะมี Resident Evil ภาคแปดนะฮะ อันนี้คือผมพูดจริงอะ น่าจะมีภาคแปด คือผมไม่มั่นใจอาจจะไม่มีก็ได้ อาจจะแบบเป็นตัวอย่างแบบเล่นๆให้คนแบบเดาว่าเฮ้ยจะมีภาคต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่แน่เขาอาจจะใส่ภาคต่อไปจริงๆนะฮะ ต่อจากภาคเจ็ดที่อลิสขับรถเข้าเมืองนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับ ผมสปอยหนังเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วอันนี้ก็ช่างแม่ง คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยไม่มีฮะ ไม่มี ไม่มีอะไรสนับสนุน ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ปิ้ว